The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ดูโอกระท่อมที่ทำให้โค้ชหันกลับมาได้ถึง 3 คน
ตะกี้ร้องเพลงฝรั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โหตอบเป็นประสานเสียงกันเลยเนี่ย
ตอบยังประสานเลย
ค่ะ
ถ้าหนูมาอยู่ทีมพี่อ่ะ รับประกันว่าโคตรสนุกอ่ะ
คุณเป็นคนร้องนำถูกไหม
ใช่
รู้อ่ะ
ใช่ไหม หันหลังเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าเก่งอย่างนี้ เชี่ยม
อ่ะ ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วครับว่าจะอยู่กับโค้ชท่านไหนครับ
ขออนุญาตปรึกษาแป๊บนึง
ประชุมแป๊บนึงนะคะ เลือกใครอุ้ยไม่
เฮ้ยว่าอยู่กับใครดีวะ เฮ้ย
ฉันว่าอยู่ตรงนี้ต้องแซ่บแน่ๆฉันว่าจะต้องมีเด็กเด็กกีตาร์ให้พวกเรากิน
โอเคจ้าขอเป็นในเรื่องของ พี่สแตมจ้า
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เขากอดฉันเว้ย
ฮะวันนี้รู้สึกไงบ้างที่ผู้ชาย3คนต้องมาแย่งกัน
แย่งเราอะ
ต้องบอกเลยว่าเขาเลือกเราเว้ย
นะ เริ่มเป็นห่วงสแตมแล้วนะ จะตกอยู่ในอันตราย
ผมน่าผมเอาตัวรอดได้
รอบ Blind Audition ยังคงดำเนินต่อ และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปที่จะใช้เสียงของตัวเองทำให้โค้ชหันกลับมามองเป็นเด็กหนุ่มอายุ 22 ปีคุณชาครีโง่ประสิทธิ์
ถ้าถามว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอครับก็ต้องตอบได้ว่าตั้งแต่เด็กเลยครับเพราะว่าตอนเด็กๆนั้นเราแบบก็มีรุ่นพี่แถวบ้านเล่นดีดกีตาร์กันเงี้ย แล้วเราก็แบบจะไปคานมุดอยู่ใต้เตียงใต้เก้าอี้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ฟังเพลงครับแล้วพอโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ไปเจอวงที่เราชอบครับก็คือบอยแบนด์ครับเป็นแบบ D2B อะไรเงี้ยก็ไปเจอพี่แดนวรเวทตอนนั้นพี่แดนยืนตรงกลางเลยครับเราก็เลยใฝ่ฝันว่าอยากจะยืนตรงกลางเท่ๆแบบนั้นครับ โค้ชที่ชอบหรือศิลปินที่ชอบก็คือแบบมีสไตล์เดียวกับเรามากกว่าครับแบบว่าพี่คิมครับสไตล์การร้องของพี่คิมฮะเราอยากได้ skill แบบพี่เขาอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยแบบ โค้ชคนนี้ที่เราเข้าไปแล้วอาจจะแบบไปเรียนรู้ประสบการณ์จากเขาได้
เป็นแนวพ่นไฟ
ใช่ครับแบบพลังอลังการหน่อย
เวทีไหม้เลย
ผมก็จะทำให้มันเต็มที่ครับแล้วก็อยากจะลงเวทีออกไปแล้วให้มันพูดกับตัวเองได้ว่าอย่างน้อยแล้วเราก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักอย่างเต็มที่แล้วครับถึงมันจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตามครับ
As long as you love me, yeah, whoa, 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 oh, baby. We are the pleasure. So many people in the world that fit in. Keep it together. Smile on your face, you know your heart is burning. But hey now, you know girl, we both know it's cool. But I will take my chance, yeah. As long as you love me, we could be happy, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I be your platinum, I be your silver, I be your gold. Oh, as long as you love, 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 love me. As long as you love, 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 love me, love me. Oh, I don't know if it makes sense, but you be hallelujah. You the one that I feel like I need only gonna be born to my the grand and so we can be on the side to give you all the so I know you got each of me too, but I do walk in this with you to go inside is something new. As long as you love me, we could be suffering, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I be your platinum, I be your silver, I be your gold. As long as you love me, yeah, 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 yeah.
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
เฟชชี่ชาคิงโอเปอร์สิตครับ
ชื่อเฟรชชี่
ใช่ครับ
แต่แซ่โง่
ใช่ครับ
เก่งนะ เก่งนะ
ขอบคุณครับ
ชอบพลังลมช่วงลมหายใจที่สามารถดันท่อนรัวๆนั้นโดยไม่มีตกกัน
ผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่ร้องยากนะที่เขาร้องรัวกันเมื่อกี้เนี่ยซึ่งทำออกมาได้ดีด้วยมีพลังไม่ตกแบบพี่โจ้ว่าร้องมีควบคุมลมได้นิ่งแล้วก็คำรัวๆเยอะก็ออกมาชัดเจนครับผม
มีความเก่ง มีเทคนิคเยอะแยะอยู่ในตัว แต่เทคนิคเหล่านี้ความเก่งเหล่านี้ยังต้องขัดเกลาอยู่อีกเยอะนะคะซึ่งพี่ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะรับหน้าที่นั้น นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีด้วยครับ
เจอกัน
ยังช็อกอยู่ยังช็อกอยู่
โอเคได้เข้าทีพี่คิมแล้วไม่ต้องซ้อมเป็นไงบ้างวินาทีที่พี่คิมหันมา
ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับยังทำอะไรไม่ถูกเลย
และคนต่อไปที่จะก้าวขึ้นสู่เวที Blind Audition เป็นนักร้องสาวมากประสบการณ์
อิงอิงธรดีอารีรอบนะคะปัจจุบันนี้ก็ทำงานอิสระค่ะก็จะมีร้องเพลงเปิดร้านสเต็กเป็นพิธีกรค่ะชอบฟังเพลงคุณแม่ฟังแล้วก็ร้องไปเรื่อยจนสมัยก่อนมีประกวดร้องเพลงเด็กอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็
พาไป
ใช่ค่ะก็ส่งประกวดพาไปประกวด
ก็ประกวดมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
ค่ะก็ประกวดรายการนั้นมาแล้วก็วักมาสัก13 14ก็มีประกวดอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วักไปจน20กว่าๆอะไร
ก็ประกวด
ก็ประกวดแล้วก็มา AF แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก
แล้วได้เรียนอะไรเกี่ยวกับดนตรีไหมฮะเกี่ยวกับการร้องเพลงไหม
ยุคแรกๆ <laughs> ยุคแรกๆคือช่วงม.ปลายอะไรเงี้ยจะเข้าสัตวแพทย์แต่แบบ รู้สึกเหมือนชีวิตเรามาทางนี้ก็เลยอยู่ดีๆก็ถามพ่อว่าระหว่างสัตวแพทย์กับนักร้องศิลปกรรมคณะศิลปกรรมเนี่ยพ่ออยากให้ลูกเรียนอะไร พ่อตอบให้คำตอบดีมากแล้วแต่เหอะ ก็เลยแบบกลุ้มมากแต่สุดท้ายมันเหมือนแบบ ชะตาชีวิตมันบังคับให้เราแบบฝนอยู่ข้างหน้าโต๊ะ สมัครคณะอะค่ะก็ไปฝนเลยศิลปกรรมไว้อันดับหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาคือเข้าเรียนแล้วก็เรียนร้องเพลงแต่เป็นแบบคลาสสิก
แล้วคลาสสิกมันร้องยังไงอะ ตายละ
คนจะเข้าใจว่ามันต้องเป็นการเห่าหอนปีนกระไดฟังอะไรเงี้ย เราอยากร้องเพลงที่มันเป็นเราแหละหลายๆคนก็จะเห็นว่าอิง ร้องดีว่าชอบร้องเพลงแบบ ช้าพลังอัศจรรย์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนเกมเหมือนของที่คนอื่นมอบให้เรามาร้องตั้งแต่เด็ก
แต่ถ้ามา The Voice แล้วจะได้ทำอะไรที่มัน
คาดหวังจะได้ทำอะไรที่เป็นเรา
I keep on falling. And out of love with you. Sometimes I love, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, make me feel so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never loved someone way that I love you.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่ออิงอิงค่ะ
อิงอิง
ค่ะ
ชื่อจริงนามสกุล
ธุรดีอารีรอบค่ะ
ร้องเพลงหวานๆได้บ้างไหม ทำให้ฟังได้ไหม
ไม่ต้องร้องอะไรให้พี่ฟังอ่ะเท่าที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยพี่เอาแล้ว รับแล้ว
หมายถึงเอาหนูไปเป็นลูกทีมใช่ไหมคะ
ใช่เปิดใจรับแล้วไม่ต้องร้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วเมื่อกี้เนี่ยลากเสียงตอนสุดท้ายนี่ก็แบบ
เทคนิคเฟี้ยวมากอ่ะ
เฟี้ยวอ่ะ ดอกที่ประทับใจที่สุดก็คือตอนลากเสียงตอนสุดท้ายลากเสียงได้ตรง
นึกว่าจะจบไม่จบแหล่
แนวมีกังวานแล้วก็ไม่ได้มีความเพี้ยนไม่มีความสั่นอะไรเลย ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสวยงามก็เลยอยากจะเรียนเชิญให้มาอยู่ทีมโค้ชก้องครับผม
โอ้แต่ดอกเมื่อกี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนาะ
ครับ
ลากเหมือนจะจบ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  แล้วดึงขึ้นกลับมาอีกเหมือน
นี่สิ
เหมือนอยู่ที่บ้านแล้วแบบ เบาเครื่องเสียงว่าฮะแม่ว่าไงนะ แล้วก็มาเปิดใหม่ โคตรเท่เลยใครเป็นคนคิดอันนั้นน่ะ
คิดเองค่ะ
มันเป็นการเฟดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเปิดกลับขึ้นมาเนี่ยเฟี้ยวมากอ่ะ
เขาเรียก crescendo ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือการ
ก็มี
เหมือนจะหลีจะปิดแล้วก็เปิด
crescendo ก็คือดังขึ้น
crescendo เนี่ยแหละครับ
ใช่
รู้
ไม่ใช่
ใช่
แต่มันทำไม่ได้
คือเขาอาจจะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆไงคะก็เลยเรียกว่า
นั่นวง crescendo อ่ะ
ใช่
โอเค เอาละครับถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้ว
พี่สแตมแล้วกันค่ะ
ครับ เชิญครับ เชิญครับ
โอ้เทคนิคแพรว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Voice
ของพระเอก เราก็ไม่อยากทำแต่เราต้องเลือกจริงๆ
ช่วงหน้าพบกับเสียงที่ได้ล้านวิวมาแล้วจาก YouTube
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา
สักครู่